ไปที่คุณไก่ธนโชตินะครับ ตอนนี้อยู่ในสายแล้วครับ
ค่ะ
กับการรายงานอุบัติเหตุทั้งจังหวัดอุบลราชธานีและก็รอบประเทศครับผม
สวัสดีค่ะคุณไก่คะ
สวัสดีครับอาจารย์นพพรสวัสดีครับพี่นิชราและท่านผู้ฟังผู้ชมทางบ้านครับ
ครับ
ค่ะ เมื่อวานเป็นยังไงบ้างคะ แบบหนักไหม ยังไงเมื่อวานเนี่ย
วานก็
อ่า
ค่ะ
ถือว่าอุบัติเหตุเยอะนะครับแต่ก็
โอ
อืม
้
ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมครับ
อืม ก็ ก็ยังดีอยู่เนาะ
อ่า
อืม
ค่ะ
ครับก็ยังดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอรายงานข้อมูลรับแจ้งอุบัติเหตุนะครับในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจังหวัดอุบลนะครับข้อมูลจากศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการ หนึ่งหกหกเก้า
ค่ะ
อุบลนะครับเมื่อวานรับแจ้งอุบัติเหตุ สามสิบเอ็ด ครั้งครับ
ค่ะ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ครับ
สามสิบหก รายนะครับ
ค่ะ
อืม
ไม่มีผู้เสียชีวิตครับ
ค่ะ
ครับ
ยานพาหนะที่เกิดเหตุนะครับเป็นรถจักรยานยนต์นะครับล้มเองถึง สิบห้า ครั้งนะครับ
ครับ
แล้วก็เกิดจากมอเตอร์ไซค์นะครับรถจักรยานยนต์เนี่ยจากอุบัติเหตุทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด ครั้งเป็นมอเตอร์ไซค์สักสามสิบ ครั้งนะครับที่มีส่วน
ค่ะ
อืม
นอกนั้นอีกเหตุหนึ่งก็จะเป็นกระบะพลิกคว่ำหนึ่ง
ครับ
อืม
ครับครับผลการรักษาตัวนะครับเมื่อวานอุบัติเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนักๆที่นอนโรงพยาบาลนะครับมีอยู่ห้ารายเท่านั้นนะครับนอกนั้นตรวจกลับครับ
ครับ
ยี่สิบสี่ รายแล้วก็สังเกตอาการสักพักหนึ่งก็สี่รายครับครับอันนี้เป็นสรุปข้อมูลในรอบวันของจังหวัดอุบลครับ
โอ้ ดูสาเหตุมีแต่รถจักรยานยนต์หมดเลยนะครับ
ก็
ชนวัวชนหมาชนกระบะชนคนเดินเท้า
อืม ชนทุกอย่าง
ครับ
เอ่อ แล้วก็
ก็ครับอาจารย์
รู้สึกว่าขาดไปชนต้นไม้ยังไม่มีวันนี้ครับผม
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีนะครับผมแต่หันมาชนวัวแทน
อืม ค่ะ
ครับ
โอ้ย
ก็ยังไงล่ะ อาจจะเป็นเพราะว่ามอเตอร์ไซค์มันเยอะมั้งคะ
อืม
คนใช้ใช้เยอะ
เยอะ
อ่าเป็นไปได้
นะคะ
เป็นไปได้ครับผม
ก็เลยมีความเสี่ยง แล้วก็สังเกตนะว่า
ครับ
จะมีลักษณะของการเฉี่ยวชนสัตว์เลี้ยง
อืม
ก็บ่อย
ครับ
นะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เขาก็เลี้ยงแบบเลี้ยงปล่อยอะนะคะ เลี้ยงปล่อย แล้วก็ในเมืองนี่ก็ยังมีนะ คือบางทีเราเคยเห็นวัว
อืม
ควายไม่ค่อยมีแล้วทุกวันเนี้ยนะคะวัวเนี่ยที่เป็นกลุ่มเป็นฝูง
ครับผม อา
เอามากินหญ้าบนฟุตบาท เอ๊ยไม่ใช่บนอะไรนะ
โอ้ <chuckles>
กลาง
เอ่อ เกาะกลางถนนใช่ไหมคุณไก่เจอบ่อยเนาะ
อ๋อครับผม
<laughs>
เออ
เออ
นะคะ แล้ว แล้วคือบางพื้นที่เนี่ยเขาก็ผูกก็มีนะคะแต่ว่าบางพื้นที่ไม่ผูกนะคะ
โอ้
แบบปล่อยเหมือนกับเลี้ยงอยู่กลางทุ่งนาเลย
แสดงว่าเขาว่ามันเป็นรอยต่อระหว่างภาค ภาคเกษตรและภาคอุตสาหกรรมกำลังปรับเปลี่ยนเข้าสู่โลกอุตสาหกรรมอยู่นะครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามคงต้องบอกนิดนึงนะ
อ้าว <chuckles>
ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วเนี่ยเจ้าของวัวนะคะ
ต้องรับผิดชอบเลยครับ
ต้องรับผิดชอบด้วยเนาะ
ครับ
แต่ก็ไม่อยากให้เกิดค่ะ
อ้าว ไปที่ทางด้านทั่วประเทศฮะคุณไก่ครับ
ค่ะ
ครับข้อมูลนะครับในรอบภาพรวมของประเทศเมื่อวานนะครับจากเว็บไซต์ ไทย ไอ เอส ซี ดอท คอม นะครับข้อมูลรับแจ้งเหตุบริษัทกลางและเครือข่ายนะครับเมื่อวานนะครับวันที่แปดนะครับในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีคนไทยไม่ได้กลับบ้านนะครับสามสิบ
อืม
อืม
ห้า รายคือเสียชีวิตนะครับ
ค่ะ กลับบ้านเก่าเหรอคะ
ได้รับบาดเจ็บใช่ครับ ออกจากบ้านแล้วไม่ได้กลับบ้านนะครับ
ค่ะ อืม
มีผู้ได้รับบาดเจ็บถึงมากทีเดียวนะครับ สองพันสองร้อยเก้าสิบหก
โอ้โฮ
รายครับ
บาดเจ็บนะครับผม
สองพัน กว่า
ผู้ประสบภัยเมื่อวานเยอะครับ แต่บาดเจ็บส่วนมากคือ
ครับ
สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด
อืม
รายนะครับ
อืม
อืม
ข้อมูลในรอบเช้านะครับ เช้าวันที่เก้าเช้าวันนี้หลังหกทุ่มเป็นต้นมานะครับ ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตครับ
โอ
ค่ะ
้
จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้ว ห้าสิบ รายครับ
ครับ
รอบเช้าวันนี้ ข้อมูลสะสมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
อืม
มีผู้เสียชีวิตแล้ว ห้าพันหกสิบสอง รายครับ
โอ้
บาดเจ็บ สองแสนเจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสอง รายนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นที่มาจากเว็บไซต์ ไทย ไอ เอส ซี ดอท คอม ครับผม
ครับ
ค่ะ อืม
เห็นมีภาพผู้บาดเจ็บที่ม่วง สามสิบ เป็นไงครับ คุณไก่ครับ
เป็นอุทาหรณ์นะครับ เกิดเหตุเมื่อคืน
ครับ
นึกว่าเสียชีวิตนะครับ
อา
อืม
ตอนแรก <laughs> ก็เมื่อเวลานะครับ ประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือ สามทุ่มนะครับเกิดอุบัติเหตุรถล้มเอง
ครับ โอ
ชน้นะครับ ที่บริเวณหน้าปั๊มแก๊สเส้นอำเภอม่วงสามสิบนะครับ
ค่ะ
กิโลเมตรที่หนึ่ง พบผู้บาดเจ็บหนึ่งหนึ่งรายมีอาการสาหัสนะครับ
ครับ
ทราบชื่อนายสยามลอยฟ้าอายุยี่สิบเก้า
อืม
ปีครับ เป็นคนอำเภอม่วงสามสิบนะครับก็บาดเจ็บสาหัสนะครับ สมองกระทบกระเทือน ถูกนำส่งโรงพยาบาลม่วงสามสิบนะครับ
ดูท่าทางจะเมาหรือเปล่าครับผม?
ใช่ครับ
โอ
อืม
้
ตรวจสอบแล้วเป็นเป็นเมานะครับ มีอาการทางน้ำนะฮะ
ครับ
สุรา
อืมโอ้
โอ
นะครับ
้
เป็นอุบัติเหตุ
ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับ เมาอย่าขับเลยนะครับ
ครับ
ครับ
และสวมหมวกกันน็อกไหมครับ?
ก็ไม่สวมครับ
โอ้ ทั้งเมาและไม่สวมหมวกกันน็อกด้วย
เออ
ครับ ยิ่งเพิ่มความเมาความหนักความแรงนะครับคนเมาขับรถครับ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายเมื่อวานที่มีผู้เสียชีวิตเสาร์อาทิตย์สี่รายเนาะ
อืม
ครับ
ทางบริษัทกลางก็ได้ตรวจสอบนะครับ พบว่ามีพรบนะครับแค่สองรายนะครับ อีกสองรายเป็นไม่มีพรบนะครับ
อืม
กลายเป็นชีวิตที่มีราคาถูกไปนะครับ น่าสงสาร แล้วก็บริษัทจ่ายค่าปลงศพหนึ่งรายนะครับ เคสของน้องสุริยนต์บุญถูกอายุ ยี่สิบสอง
ครับ
ปีนะครับ ที่ขับรถบิ๊กไบค์ชนกำแพงในซอยอาสานะครับ ซอยชยางกูล
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด นะครับ
ครับ
น้องเขาเป็นลูกชายคนเดียวนะครับมีสาวอี้กสองคนทำงานที่
โอ
First Phone ที่บิ๊กซีนะครับ
ครับ
ต้องเวลาเกิดเหตุน่าจะออกจากสถานบันเทิงจะกลับที่พักนะครับ
โอ
ก็
้
ไปชนกำแพงนะครับ เสียชีวิตก็ทางบ้านก็ฌาปนกิจก็ฝังไว้ก่อนนะครับ
อืม
ครับ
ครับผมก็เป็นภาพที่น่าสงสารนะครับ ลูกชายคนเดียวนะครับ
โอ
อันนั้นคือกรณีบิ๊กไบค์
ส่วนอีก้รายหนึ่งชื่อนายสุริยนต์บุญถูกอยู่อำเภอเคืองในที่ขับรถล้มนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้บริษัทกลางจะได้ไปทำจ่ายที่อำเภอเคืองในครับ
ครับ
อืม อายุอานามก็แบบ
คุณ
กำลัง
คุณไก่เวลาไปจ่ายเงินแต่ละครั้งนี่ ญาติพี่น้องเป็นไงครับผม พ่อแม่เขานี่ ร เป็นไงครับ สภาพจิตใจของเขาเนี่ยครับ
ก็สภาพจิตใจส่วนมากก็ยังทำใจกันไม่ได้นะครับ ก็ยังลอยแล้วก็ได้แต่พูดถึง เรื่องอดีตของลูกนะครับถึงคนผู้ที่สูญเสียนะครับ
อืม
ว่าลูกเขาดีอย่างนั้นอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็ไม่น่าเลยอุบัติเหตุเนาะไม่น่า
ครับ
ค่ะ
ครับ
จะพลาดเข้าไป ไม่มีเวลาได้เตรียมเตรียมใจนะครับมันไม่เหมือนเจ็บป่วย
ครับผม
ค่ะ
อืม
พอได้มีเวลารักษาดูใจนะครับ
อืม
แล้วรู้ไหมว่า เอ่อ อุบัติเหตุนี้คือเกิดจากที่ดื่มสุราเมาขับ แล้วก็อุบัติเหตุแบบนี้ครับ
ครับใช่
ได้พูดถึงประเด็นนี้ไหมครับว่าพ่อ
เกิดเหตุตอน
พ่อแม่รับได้ไหมแบบนี้ครับผม
คือก็อ่าก็พยายามจะทำใจรับนะครับ แต่ก็ฝากฝากเรื่องการเมาแล้วขับนะครับพ่อแม่
อืม ครับผม
เขาก็
อืม
รู้สึกจะเห็นเห็นความสำคัญของตรงนี้ก็พอบริษัทกลางก็จะถามเนาะอยากจะฝากอะไรพ่อแม่เขาก็จะบอกว่าเมาอย่าขับเลย เพราะ
ครับ
พอเมาแล้วควบคุมสติไม่ได้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้
นี่ว่าจะรบกวนคุณไก่นะครับผม
ครับ
อยากให้เป็นนักข่าวพลเมืองให้หน่อยครับผม
ครับ
คือไปสัมภาษณ์ผู้ที่เป็นพ่อแม่นะครับ
ครับ
ให้พูดถึงความ
เอาเป็นไหมอาจารย์
เอ่อ ว่าเป็นว่าความรู้สึกเราอยากให้คนฟังนี่ได้ฟังว่าการที่เราตายไปนี่พ่อแม่เสียใจขนาดไหน
อ๋อ
และถ้าเผื่อเราจริงๆแล้วเราป้องกันได้ ไม่ใช่เพื่อตัวเองก็เพื่อพ่อแม่คนที่เรารักแบบนี้ครับผม
ครับครับเดี๋ยว
ผมว่ามัน
อืม
จะจะอัดเป็นคลิปมาขออนุญาตเขาก่อนคือ
ครับ
ค่ะ
ครับผม ต้องขออนุญาตก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวเป็นการละเมิดสิทธิ์
อืม
ว่า
ของชาวบ้านอีกครับผม
เขาสะดวกก็อาจจะ
ค่ะ
ให้ให้เขาฟัง
บางคนก็อาจจะอยากบอกเล่า
ก็เคยทำอย่างนั้น
ใช่
เพื่อเป็นอุทาหรณ์ แต่ว่าบางคนอาจจะพูดไม่ออก
หอน
พูดไม่ออกจริง ๆ ครับ
ค่ะ
ครับ
ผม
อืม
คือถ้าไม่ได้ทายาทโดยตรงค่ะเป็นญาติพี่น้องรอบข้างนะครับ
ค่ะ
ที่อยู่
อืม
บริเวณนั้นก็
อืม
ก็พอได้ครับอาจารย์เดี๋ยวผมจะ
ครับผม
ค่ะ
นำเสนอนะครับจะ
ครับ
อืม
ถามความรู้สึกเข้ามาเนาะ
ครับ
ค่ะ
แชร์ประสบการณ์แล้วเพื่อเป็นอุทาหรณ์ครับ
ว่าจะป้องกันอะไรได้ แล้วก็ที่ผ่านมานี่คือมีคนหนึ่งนี่ผมชอบใจมาก คือพ่อแม่บังคับทุกครั้งที่ออกจากบ้านต้องสวมหมวกกันน็อกครับ แกรอดตายได้เพราะ
หมวกกันน็อก
ขนาดเมานี่ ขนาดเมายังสวมหมวกกันน็อกครับ เพราะว่าเชื่อพ่อแม่พูดง่าย ๆ นะครับ
ไม่แต่แต่ก็แสดงว่าเขาเป็นคนที่เชื่อฟังนะ
อาครับผม
คือเด็กบางคนเนี่ยต่อให้บังคับขนาดไหนก็ไม่ฟังอะ
อา
แต่นี่ก็คือ เอ่อ เขาเชื่อฟังก็เลยทำให้เขารอดตาย
ครับผม
นะคะการเชื่อฟัง
ถ้าถ้าเมายังขับยังยังสวมนี่ถือว่าสุดยอดแล้วครับ
ครับผม
แสดงว่า
<chuckles>
<chuckles>
เข้าไปในลึกจริงๆนะ
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่า นอินในสายเลือดแล้วนะครับผม
อืม ค่ะค่ะ
ครับครับผม
<chuckles> ครับ
เอาล่ะค่ะ คุณไก่ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ